นายเซิน นายจัดงานอะไรให้ฉันทำน่ะ ในฐานะผู้จัดการของเธอ ฉันอยากรู้จริงๆว่าเธอได้คิดถึงผลกระทบของการแต่งงานในอาชีพการงานของเธอหรือไม่ พูดอะไรเนี่ย ใครจะแต่งงานล่ะ เฮ้ย จริงสิ <laughs> อาชีพการงาน การแสดงและงานพรีเซนต์ของศิลปินหญิงจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะการแต่งงาน อาจไม่ได้รับบทบาทที่เหมาะสมและที่ชอบ เพราะเป็นสถานะสมรสแล้วไม่สะดวกร่วมมือกับอีกฝ่ายแสดงเป็นคู่จิ้นได้ แม้ว่าศิลปินหญิงที่แต่งงานแล้วจะยังมีบทบาทเล่นเป็นสาวน้อยได้ แต่ส่วนใหญ่คงจะถูกวิพากษ์วิจารณ์กันหนัก เธอจะทนแรงกดดันด้านอาชีพการงานมากกว่าศิลปินชายตั้งหลายเท่า การประชาสัมพันธ์เปลี่ยนการมุมมองส่วนตัวไปเป็นพัฒนาการสามีภรรยา การพัฒนาอาชีพจะดีหรือร้าย มีแต่ความพยายามเพียงคนเดียวมันไม่พอ ฉันรู้ว่าในฐานะศิลปินหญิงเธอทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อขจัดอุปสรรคและสิ่งที่ขวางเส้นทางสู่ความสำเร็จ ฉันก็อยากให้เธอทนทุกข์น้อยลงเช่นกันแต่ว่า ซึ่งปลากับอุ๋งเท้าหมีไม่สามารถมีทั้งสองงั้นเหรอ มันอาจจะทำให้เธอลำบากมากขึ้น เธอคิดให้ชัดเจนจริงๆแล้วเหรอ ฉันรู้ว่านายเป็นห่วงฉัน แต่ฉันไม่กลัว ความสุขสนุกของชีวิตมันต้องอัปเกรดและต่อสู้กับสัตว์ประหลาดไง ถึงแม้ว่าบรูทของฉันมันไม่ได้มีเยอะ แต่เลือดของฉันหนาจริงๆ ฉันไม่อยากเป็นสาวน้อยอายุสิบเจ็ดปีที่เพิ่งเข้าวงการตลอด ส่วนสิ่งที่ฉันต้องการไม่ว่าจะเป็นอดีตหรืออนาคตยังไงก็ต้องพยายามเพื่อมันอยู่ดี ความพยายาม ความยากลำบากจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ นางฟ้าน้อยอย่างฉันต้องพยายามสู้เลย ฉันจะไม่มีวันยอมแพ้หรอก ไม่ว่าจะเป็นยังไง ฉันก็จะคอยปกป้องเธออยู่เสมอ เออ นั่นสิ ฉันมีผู้จัดการที่แข็งแกร่งสุดๆ คอยปกป้องดูแลอยู่เสมอ ครับ ผู้จัดการที่แข็งแกร่งสุดๆ กำลังจัดตารางเดือนหน้าเต็มแน่นหนาให้เธอแล้วครับ เรามาเช็คดูกันเถอะ เอ๊ะ <laughs> ไม่เอาน่า พวกคุณยังไม่ได้แต่งงานก็ติดตามคุณแน่นขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ดูสิ คุณก็ไม่ได้เป็นผู้ชายที่ดีสักหน่อย ไอ้อูเฉิน ทำไมไม่รับสาย เฮ้ย ฮิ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  อีเซียว อีเซียวเซียงยายนี่ทำไมช่วงนี้ชอบยิ้มหยอกอะไรขนาดนั้นล่ะ นางเหรอ มีความรักแล้วไง พี่เชียน นี่คือผู้มาใหม่ที่จะสัมภาษณ์ในวันพรุ่งนี้ รบกวนคุณดูประวัติย่อค่ะ มีความรักแล้วเหรอ ผู้มาใหม่ ผู้มาใหม่ที่สัมภาษณ์อะไรวะ เอ๊ะ ศิลปินมัวแต่คบกับคนอื่น ผู้ช่วยก็มัวแต่คบกับคนอื่นด้วย ปะ เปล่าค่ะ นายเซิน ฉันไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนคนอื่นมาแทนเซียวเซียง ปกติมันพูดเล่นเฉยๆนะ เซียวเซียงมีความรักก็ไม่ต้องถูกไล่ออกหรอก ฉันอนุญาตแล้วล่ะ ฉันไม่ได้เพราะมีความรักเลยไม่ตั้งใจทำงานนะคะ กระเป๋าเดินทางของฉันเตรียมพร้อมแล้วค่ะ ใครบอกว่าฉันจะไล่เซียวเซียงออกล่ะ เอ๋ โรงแรมจองหรือยัง จะไปจองเดี๋ยวนี้ค่ะ ทำให้ฉันตกใจนะ เอ๊ะ โอ้โห สวยจัง เย่เชียน สตูดิโอกำลังจะเซ็นสัญญากับนักแสดงหน้าใหม่ เธอเป็นเจ้านาย แน่นอนว่าผู้มาใหม่ต้องการให้เธอเป็นคนเลือกเอง ฉันเป็นเจ้านายประโยคนี้ฟังดูเพราะจริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องดูประวัติย่อของทุกคนอย่างละเอียดแล้วสิ โอ้ คนนี้ก็ดีเหมือนกันเนี่ย โธ่ โทรศัพท์ของคุณน่ารำคาญมาก อา ฉันคิดว่าเธอสังเกตเห็นมานานแล้ว อูเฉินเจ้าหมอนี่ เบอร์ของปายปายเท่าไหร่ ฉันต้องบอกเขาสักสองสามคำดีกว่า เจ๊อย่าไปสนใจคนอื่นเลย นี่สคริปต์สัปดาห์หน้านะครับ เจ๊รีบอ่านให้จบเร็ว ตามข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้จากคนที่คุ้นเคยกับเรื่องนี้กล่าวมาว่า อีเน็ตซุบซิบ คลับลักลับ น้องสตูดิโอไลฟ์สดภาพลักษณ์ของผู้หญิงแสนดีพังถล่มเดทกับเน็ตไอดอลสามชั่วโมง โปรดติดตามรายงานเพื่อทดสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ใบหน้าต่างฝรั่งของโรงแรมนั้นวิวงามสวยดี เผยโฉมหน้าที่แท้จริงของผู้ชายแสนดี ฉันบอกไว้นานแล้ว เขาดูไม่จริงใจเลยสักนิด ตอนนี้พวกเธอยังไม่แต่งงานกัน เธอยังมีทางถอนตัวได้ ฉัน ฉันไม่มีทางถอนตัวหรอก ผู้ชายต่างก็หลายใจทั้งนั้น มีคนจงใจใส่ร้ายป้ายสี อูเฉินถูกใส่ร้ายจริงๆ เธอตีฉันทำไม ฉันเชื่อคุณได้ซะที่ไหนล่ะ ไอ้พวกชายเจ้าชู้ ฉันไม่ใช่คนเจ้าชู้ เสี่ยวเซียง เธออย่าโกรธกันนะ ขยะที่หลอกลวงความรู้สึกพี่เชียนของฉัน นายยังเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดอีกด้วย เลิกกันเถอะ อย่าเธออย่าเลิกกับฉันนะ อย่าทิ้งฉันไปเลยนะ เซียงปะเซียวเซียงไปไป พวกเธอสองคนอยู่ห่างจากฉันหน่อยได้ไหม รับทราบ เราจะไปเดี๋ยวนี้ค่ะ เสี่ยวเซียน อูเฉิน โปรดเชื่อฉันเถอะนะ ฉันเชื่อนาย พอได้เห็นข่าวจริงๆแล้วสมองฉันก็ยังงงอยู่ แต่แทนที่จะเชื่อพวกแอด ฉันอยากจะเชื่อในความรู้สึกเมื่อได้อยู่กับนายมานานแสนนาน เสี่ยวเชียน ขอบคุณที่เธอเชื่อฉัน ฉันมีค่าควรแก่ความเชื่อของเธอ ฉันขออธิบายให้เธอฟังว่าทำไมเมื่อวานฉันไม่รับโทรศัพท์เธอ มีเหตุผลอะไรเหรอ มันน่ารังเกียจขนาดไหนเนี่ย พี่ซานต้องการให้เย่เชียนออกแถลงข่าวด้วยไหมครับ แน่นอนสิ ไม่อย่างนั้นพวกเขาจะเทน้ำสกปรกใส่อูเฉินจริงๆแล้ว เย่เชียนไม่ออกมาแถลงข่าวก็ถูกพวกเขาลากเข้าไปในเรื่องนี้ด้วย ความคิดเห็นของชาวเน็ตตอนนี้เป็นอย่างไร กำลังนั่งยองๆรออูเฉินและเย่เชียนออกมาแถลงข่าว สงสัยว่าเสียงของอูเฉินหวาอี้ถูกปกคลุมไว้ แมมมอธมิวสิคมีการเคลื่อนไหวอะไรไหม ไม่มีครับ และงานของซูซี่วันนี้ไม่ได้ถูกยกเลิกสัญญา เต่านินจากล้ามาหาเรื่องที่เทียนเฉินไม่กลัวตายจริงๆ เสี่ยวเซียนยังโอเคไหม ครับ เธออ่านข่าวแล้วรู้ว่ามันไม่ใช่อู๋เฉินแน่นอน เธอไม่ได้เป็นอะไรครับ ถ้าอย่างนั้นก็ดี ปล่อยข่าวที่ซูซี่ท้องลูกแล้วออกมาเถอะ คนเจ้าชู้ที่ชู้สาวตอนที่ภรรยาตัวเองกำลังตั้งครรภ์สมควรตายแน่ กู้เหยียนชวนนายไปแข่งเรือ ไม่เพียงเท่านั้นหรอก แต่ยังทำให้โทรศัพท์ฉันพังด้วย ฉันชวนนายออกมาวันนี้เพราะอยากจะเคลียร์เรื่องของเราสองคนให้เสร็จ แล้ววันนี้เย่เชียนเลือกนายแล้ว แต่ยังไงฉันก็ยังหล่อกว่านายอยู่ดี ครับครับ คุณหล่อที่สุด กล้าแข่งกับฉันไหมล่ะ หากนายแพ้ นายต้องไปจากเสี่ยวเชียนซะ ฉันไม่มีวันทิ้งเสี่ยวเชียนไป นายนี่แหละ นายต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน ฉันไม่เชื่อ มาอีก มาอีก ช่างเป็นเหตุผลใหม่จริงๆที่ว่าไม่สะดวกรับสายเนาะ ไอซิสไซทิน เป็นความผิดของฉันเองที่ไม่ได้รับสายเธอ แต่คนที่เดทกับเน็ตไอดอลกลางคืนไม่ใช่ฉันแน่นอนครับ ชัวร์นะว่ามันไม่ใช่เตรียมคำพูดกับเพื่อนไว้เพื่ออ้างว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ใครกับศัตรูหัวใจเป็นเพื่อนกันล่ะ เสี่ยวเชียน ฉันมาแล้ว แม้ว่าคนเลวในวิดีโอนั้นจะไม่ใช่อูเฉิน แต่เธอก็อยากเลิกกับเขาเช่นกันใช่ไหม ผู้ชายที่ไม่รับโทรศัพท์ของแฟนทั้งวันไม่มีเหตุผลเลย น่าอายเกินไปแล้ว เอามือออกไปซะ นี่ใครทำโทรศัพท์ฉันพังล่ะ ฉันขอเตือนนายก่อนนะ ตอนนี้ฉันเป็นคนใหญ่ที่สุด ชื่อเสียงของนายถูกหนีบไว้ในมือฉันแล้ว หากทำให้ฉันโมโหล่ะก็ ฉันจะสั่งสอนนายให้รู้ว่าหากฉันพลิกฝ่ามือขึ้นลงจะมีผลตามมาอะไร คุกเข่าขอร้องฉันสิ ไม่แน่ฉันอาจจะพิจารณาดูว่าจะช่วยนายออกประชาสัมพันธ์ก็ได้นะ ไม่ต้องครับ ฉันสนใจแค่ว่าเสี่ยวเชียนจะเชื่อฉันหรือไม่ ถูกคนอื่นใส่ร้ายป้ายสียังสามารถทำเป็นพวกคนใจกว้างสมกับเป็นนายนะ คุณกู้ คุณบอกว่าโดนคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีหมายความว่าอะไรคะ เฉินหัวอี้เป็นคนที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงจากดาวพุธเอนเตอร์เทนเมนต์ คนนั้นถึงจะเป็นตัวเอกชายในวิดีโอและยังตั้งภาพว่าผู้ชายแสนดีมาตลอด แม้ว่าฉันจะหมั้นหมายกับซูซี่แต่แอบชู้กับผู้หญิงตลอด ดาวพุธออกมาประชาสัมพันธ์ว่าเฉินหัวอี้เขาจงใจใส่ร้ายอู่เฉินเสมอ หลังจากวิดีโอเผยออกมายังเล่นเล่ห์กลต่ำต้อยเพื่อสร้างความสับสนให้กับประชาชนและซูซี่ก็เห็นด้วย ผู้ชายเจ้าเล่ห์ขนาดนี้จะปล่อยมันไปได้ยังไง ก่อนที่คุณกู้จะเข้ามาคงจะจัดการเรื่องนี้ให้เรียบร้อยแล้วใจเย็นๆ แน่นอน อูเฉิน นายกำลังทำอะไรเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบเพลงใหม่นี้นะคะ คุณมีข้อความใหม่นะคะ ซูซี่ มีชาวเน็ตถ่ายได้ว่าคุณไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจครรภ์ ซึ่งคุณหมั้นกับเฉินฮัวอี้กะทันหันเป็นเพราะท้องแล้วหรือเปล่าครับ มีข่าวลือว่าคุณกับเฉินฮัวอี้แอบเดทกับเน็ตไอดอลตอนที่คุณกำลังท้องอยู่แต่คุณยังให้อภัยเขาเพราะคิดเพื่อลูกหรือเปล่าคะ ซูซี่ขอถามหน่อย สิ้นสุดกิจกรรมของวันนี้แล้วครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ การค้นหายอดนิยมฮิตเว่ยป๋อ ภาพลักษณ์ของผู้ชายแสนดีของเฉินฮัวอี้ทรุดตัวลง แอบเดทกับผู้หญิงคนอื่นในขณะที่ภรรยากำลังตั้งครรภ์ เพลงใหม่ของซูซี่จะเปลี่ยนชื่อเป็นนินจาเถอะ กระโปรงผ้าหลุดหน้าท้องของซูซี่ดูผอมมาก ซีพีเฉินเชียงของฉันจะไม่มีวันถล่มบ้านสุดยอดไม่มีวันถล่มบ้าน ภาษาเน็ตหมายความว่าภาพลักษณ์ของดาราไม่ได้พัง เพื่อตามเก็บเรื่องของคุณ การงานอาชีพซูซี่กำลังจะพังแล้ว ประชาสัมพันธ์ของดาวพุธเอนเตอร์เทนเมนต์ตายหมดแล้วเหรอ ตะโกนเสียงดังขนาดนี้ทำอะไรกัน ฉันก็ไม่อยากโป๊แตกนะ คุณเองที่ไม่ยอมเลิกราและต้องการแต่งงาน ฉันก็ยังยอมเสี่ยงอาชีพและยอมรับเด็กในตัว เด็กคนนี้ หรือว่าคุณจะช่วยแถลงการณ์ว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ของฉัน เลิกสัญญา การแต่งงานไหมล่ะ เด็กคนนี้เป็นลูกของคุณนะคะ ทำไมคุณถึงไม่เชื่อฉัน ตามเหตุผลซูซี่ก็ไม่ได้เป็นผู้บริสุทธิ์เช่นกัน แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกเสียใจกับเธอนะ ไม่จำเป็นหรอก เธอยังมีสมการสมรู้ร่วมคิดจ่ายเงินให้นักเลงคีย์บอร์ดเพื่อใส่ร้ายอู่เฉิน ตอนแรกข่าวสร้างกระแสกับเฉินฮัวอี้ยังเป็นความคิดของเธอ ต่อมา ดาวพุธเอนเตอร์เทนเมนต์อยากจะปลดล็อกมากัน แต่เธอท้องลูกเลยบังคับให้แต่งงาน คุณได้ข่าวจากไหนว่าเธอท้องลูกแล้ว เออ ในวงการบันเทิง เทียนเฉินของฉันจะไม่รู้ข่าวอื้อฉาวพวกนี้ได้ยังไงกัน นี่เรียกได้ว่าความสามารถนะครับ โอม โอเค โอเค พวกเธอลองคิดดูก่อน ว่าจะเอาแถลงข่าวยังไง กล้ำกลืนฝืนทน เก็บเอาไว้ไม่ใช่สไตล์ของเทียนเฉินของฉัน ไม่งั้นให้ฉันถ่ายรูปกับอูเฉินไหม เพราะพิจารณาว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่างผงฟอกและนมผง อ้าว นายเนี่ยนะ ใจร้ายเกินไปหรือเปล่า ฉันดูนายไม่ออกจริงๆเลย นายจะคิดแก้แค้นมากกว่าฉันอีก ถ้าหากทำให้ฉันขอแต่งงานล้มเหลวแล้วก็ พวกเขาจะเป็นคนบาปหนาจริงๆ อ่า อะไรนะ นายคงไม่ได้จะเริ่มสวดมนต์เพื่อล้างแค้นพวกเขาหรอกมั้ง เฮ้อ คุณน่าจะได้ข่าวอินเทอร์เน็ตมาแล้ว ยังมีเรื่องอะไรอีกหรือเปล่า ฉัน ฉันแค่อยากรู้ว่าอูเฉินรู้หรือไม่ว่าฉันกำลังช่วยเขาอยู่ อย่าลืมนะ โรงพยาบาลเอกชนที่คุณไปรักษาก็เหล่าลินขอให้ฉันจัดการให้คุณ หากไม่มีคุณฉันก็ไม่สามารถได้ข่าวว่าซูซี่ท้องลูก แต่ว่าฉันอยากให้เขารู้ ฉันค่อยจะเป็นคนที่เชื่อเขาและอยากปกป้องเขามากที่สุด วีซ่าและตั๋วเครื่องบินจองเรียบร้อยแล้ว และเหล่าหลินบอกว่าเขาไม่อยากให้โรงพยาบาลนั้นเปิดโปงลูกนอกสมรสของพวกคุณ นอกหน่วย ครั้งนี้ไปต่างประเทศแล้ว อย่ากลับมาโดยพลการอีก